สบายดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวพิมปากเซคือเก่าเด้อ สบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทย พ่อแม่พี่น้องอยู่ต่างประเทศเด้อจ้า จ้า ปัจจุบันนี้สาวพิมปากเซกะทำงานอยู่เมืองไทยเด้อจ้า เป็นสาวลาวใต้ สาวนครปากเซ สาวแขวงจำปาสักเด้อจ้า จากคลิปนี้สาวพิมปากเซกะสิออกมาเว้าถึงเงินของเมืองไทยเนาะจ้า พี่ๆทุกคนเนาะ มีค่าต่อสาวพิมและกะอีกหลายๆคนเนาะจ้ะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ คือว่าแนวนั้นเนาะ เป็นหยังถึงบอกว่าเงินของเมืองไทยมีค่าสูงหลายเนาะ ก็คือ ถ้าสาวพิมทำงานอยู่บ้านสาวพิมเนาะ สาวพิมได้เดือนหนึ่ง 3,000 เนาะจ้ะ ก็คือมีพี่ๆคนหนึ่งเนาะ เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาเนาะ เพิ่นกะบอกว่า จ้า แล้วกะมีพี่ๆคนหนึ่งเนาะ เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาเนาะ กะสาวพิมกะขอเอาคอมเมนต์เพิ่นขึ้นมาก่อนเนาะ กะคือแม่นความเพิ่นว่าเนาะจ้า กะคือค่าแรงฝั่งไทยนี่ เดือนหนึ่งตั้งหมื่นกว่าบาทเนาะจ้า และสาวพิมเองก็ขออนุญาตเจ้าของคอมเมนต์ ก็ขอบคุณเจ้าของคอมเมนต์นี่เนาะ ที่คอมเมนต์ แล้วก็มาให้กำลังใจสาวพิมปากเซเนาะจ้า ก่อนอื่นเพิ่นก็ว่าแรงงานที่ลาว โรงงานที่ลาวถูกมาก เดือนละไม่ถึง 3,000 บาท แต่ถ้าทำงานเป็นแม่บ้าน เดือนละหมื่นหรือมากกว่าหมื่น มากกว่าหมื่นนั้นเนาะ เพิ่นว่าเนาะ ก็คือเป็นหมื่นหรือว่ามากกว่าหมื่นเนาะ ถ้าเก็บเงินใช้ประหยัดกะไม่ถึงกับอดเนาะ มีรถมีบ้านแน่นอนเนาะจ้ะ ก็คือเรื่องจริงเนาะจ้ะ พี่ๆทุกคนเนาะ ก็คือ ถ้าเฮาประหยัดเนาะ เฮากะแป๊บเดียว เฮากะประมาณ 2-3 ปีกะมีบ้านได้ แล้วกะเก็บไปหาอีก เฮากะสามารถสิมีรถเนาะจ้ะ ถ้าคนที่ประหยัด แล้วกะคนที่บ่ฟุ่มเฟือยเนาะ คนที่ใช้จ่ายเงินอย่างที่แบบมีเหตุผลเนาะจ้ะ กะสิแบบแป๊บเดียวก็มีรถมีบ้านได้เนาะ เพราะว่าเงินของเมืองไทยเนาะ มีค่าหลายเนาะจ้ะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ คือว่าแนวนั้นเนาะ พิมเองสังเกตเบิ่ง เวลาสาวพิมกลับไปฝั่งลาวเนาะ บ่แม่นว่าสาวพิมอยากออกมาย้องยอหรือว่าอิหยังเนาะ ก็คือมันเป็นเรื่องจริงเนาะ พี่ๆทุกคนเนาะ พอกลับมาเป็นเงินกีบเฮามาฝั่งไทยเนาะ บ่มีความหมายเลยเนาะ บ่ได้ใช้เนาะ สาวพิมเองกะ แต่พอเป็นเงินบาทกลับไปฝั่งลาว คือทุกคนต้องการเงินบาทเนาะ ก็คือแบบส่วนหลายก็ใช้กันเนาะจ้ะ พี่ๆทุกคนเนาะ ก็คือแบบสาวพิมกลับไปฝั่งเนาะ สาวพิมกะนำเงินบาทไปใช้ตามตลาด ตามร้านค้าอิหยังเนาะ สาวพิมกะนำเงินบาทนี่ไปใช้เนาะ ถึงบอกว่าเงินบาทนี่มีคุณค่าแล้วก็มีค่าสูงหลายเนาะ ต่อหลายๆประเทศก็ว่าได้เนาะ ก็เฮ็ดให้หลายๆประเทศเนาะที่อยากเข้ามาทำงาน ก็คือกลับไปอยู่บ้านเฮาหรือว่าอยู่ฝั่งเฮาเนาะ เป็นแลกเป็นเงินกีบบ้านเฮา คือปัจจุบันนี้เนาะ เงินก็เริ่มมีค่าขึ้นแล้วเนาะ ก็ประมาณ 490,000 กว่าพันกีบอย่างเนาะ ก็ลงแล้วเนาะเงินเนาะ ก็คือแบบมีค่าขึ้นมาเนาะ บ่อ่อนโตคือแต่ก่อนเนาะจ้ะ ตอนนี้ปัจจุบันนี้เนาะ ก็เฮ็ดให้เงินของเมืองไทยเนาะ หลายๆประเทศอยากมา เพราะว่าเวลากลับไปเป็นเงินบ้านของเฮา หรือว่าเงินบ้านของประเทศอื่นๆเนาะ ก็เฮ็ดให้เป็นจำนวนเงินนั้นไปแลกไปเป็นเงินบ้านเพิ่นเนาะ มันได้หลายเนาะจ้ะ ถึงสาวพิมบอกถึงว่า ถ้าเฮาเฮ็ดเวียกอยู่บ้านเฮาเนาะ เฮาก็ได้เดือนหนึ่ง 3,000 บาทเท่านั้นจ้ะ พอเฮามาทำงานเมืองไทย เฮาได้เดือนหนึ่งตั้งหมื่นกว่าบาทเนาะ ก็คือเรื่องจริงเนาะ เรื่องนี้เนาะ ตัวสาวพิมเองก็ได้เงินเดือนเดือนหนึ่งหมื่นกว่าบาทเนาะ ก็เป็นแม่บ้านเนาะจ้ะ ก็มีทั้งพิเศษนำเนาะ มีทั้งค่าเลี้ยงน้องนำอีกเนาะจ้ะ สาวพิมเองก็ได้ประมาณ 15,000 เกือบได้ประมาณ 15,000 เนาะ น่าสิฮอดเนาะจ้ะ พี่ๆทุกคนเนาะ สาวพิมเองน่าสิฮอดประมาณ 15,000 เนาะ คือแบบสาวพิมเองก็อยู่หลายปีแล้วเนาะ ก็คือเถ้าแก่เพิ่นก็มีพิเศษมีหยังให้นำเนาะ ก็แต่สาวพิมบ่มีโอบ่มีหยังเนาะ ก็มีวันหยุดเป็นวันอาทิตย์เนาะ คลิปนี้สาวพิมสิมาเว้าถึงเนาะ เงินเมืองไทยเนาะ มีค่าหลาย และเฮ็ดให้หลายๆประเทศนี่อยากมาทำงานเนาะ เพราะว่ากลับไปเป็นเงินบ้านเฮา หรือเฮาไปแลกเป็นเงินบ้านเฮาเนาะ มีค่าแหละกับประเทศ เวลาสาวพิมกลับไป ตอนที่สาวพิมลากลับบ้านเนาะ สาวพิมก็นำเอาเงินเมืองไทยเนาะไปใช้จ่าย เพราะว่าสินค้าในเมืองไทยก็ที่แบบนำเข้าไปขายก็มีแต่ของเมืองไทยเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้แบบว่าต้องการเงินเมืองไทยเนาะ แต่พอสาวพิมเหลือเงินมาแต่บ้านเนาะ กลับมาเนาะ ก็คือใช้บ่ได้เนาะจ้ะทุกคนเนาะ ก็คือเงินของเฮามันมีค่าแต่เฉพาะบ้านเฮา แต่เฉพาะเงินเมืองไทยเนาะ มีค่าหลายๆประเทศเนาะ สาวพิมว่าคิดว่าน่าประเทศอื่นก็น่าสินำไปใช้ได้เนาะ เงินนี้เนาะ เงินบาทนี่เนาะ ก็เพราะว่าสาวพิมเห็น สาวพิมเองเนาะ นำเอาไปใช้อยู่ฝั่งบ้านสาวพิมเนาะ ก็คลิปนี้ก็คือแม่นความพี่ๆเพิ่นว่าเนาะ ถ้าเฮาอดทน ถ้าเฮาประหยัด แป๊บเดียวเฮาก็มีบ้านมีรถ ก็คือเรื่องจริงเนาะ ถ้าหลายๆคนที่แบบบ่ใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยเนาะ มาอาศัยอยู่บ้านอยู่เมืองเพิ่น บ่พอจักปี เฮาก็มีบ้านมีรถหลาย เพราะว่าเงินทางฝั่งเพิ่นเนาะ มีมูลค่าหรือว่ามีค่าสูงเนาะจ้ะทุกคนเนาะ พอกลับไปบ้านเฮาก็ไปแลกเป็นบ้านเฮาก็ได้หลาย ว่าซั่นซะเนาะ ก็ คลิปนี้สาวพิมเองกะออกมาเว้าส่ำนี้เนาะ ก็คือแบบมาเว้าถึงเกี่ยวแก่กับเงินของเมืองไทยเนาะ ที่แบบมีค่าหลายเนาะจ้ะพี่ๆทุกคนเนาะ เฮ็ดให้หลายๆคนเนาะ หรือว่าหลายๆประเทศเนาะ ที่แบบต้องการเงินของเมืองไทยเนาะ เพราะว่าเงินเมืองไทยมีค่า แล้วก็กลับไปเป็นเงินบ้านเฮาเนาะ ไปแลกเป็นเงินบ้านเฮากะหลายๆเนาะ เฮ็ดให้แบบหลายๆคนที่อยากเข้ามาทำงานเมืองไทยเนาะ ก็คือแบบที่พี่คนคอมเมนต์เข้ามาแล้วเนาะ ก็คือเรื่องจริงเนาะ ถ้าทำงานอยู่บ้านเฮา เฮาก็ได้เดือนหนึ่งแต่ 3,000 ถ้าเฮามาทำงานเมืองไทย เฮาได้ตั้งเดือนหนึ่ง 10,000 กว่าบาทเนาะ ก็เฮ็ดให้หลายๆคนอยากมา ก็คือตัวสาวพิมเองนี่เนาะ ที่แบบ ถ้าเว้าเรื่องอยากเมือบ้าน อยากไปใช้ชีวิตอยู่บ้าน สาวพิมยังคิดบ่ออกเลยเนาะ ถ้าเฮาไปอยู่บ้านเฮาแล้วเฮาเคยได้เงินเดือนหลายเนาะจ้ะพี่ๆทุกคน พอเฮากลับไปได้เงินเดือนบ้านเฮามันน้อยเนาะ เฮาก็บ่ฮู้ว่าเฮาสิปรับตัวเองอยู่ได้หรือบ่แนวใดเนาะ พิมเองก็ออกมาเว้าส่ำนี้เนาะ ว่าเงินเมืองไทยมีค่าสูงเนาะ ก็ก่อนอื่นสาวพิมเองก็ขอโทษขออภัยเนาะ ถ้าสาวพิมเว้าหยังผิดพลาดไปเนาะ ก็คลิปนี้สาวพิมเองก็สิขอเอาส่ำนี้เนาะ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจ ที่แวะเข้ามารับชมคลิป เข้ามาให้กำลังใจสาวพิมปากเซเด้อจ้า ก็ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้สาวพิมนำเด้อจ้า เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ ฝั่งลาวฝั่งไทย พ่อแม่พี่น้องอยู่ต่างประเทศเนาะ จะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อจ้า ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันตลอดไปเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ สาวพิมปากเซก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน ขอสบายดี สวัสดีจ้า